จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว ให้ผมมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดที่นี่
ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศเดินสายประชุมมอบนโยบายอำเภอเมืองระนองอำเภอละอุ่นอำเภอกระบุรีเน้นย้ำการทำงานแบบบูรณาการกันทุกภาคส่วน
นายบรรลือแซ่ตันนายกเทศบาลตำบลปากน้ำ นายสัญญาอำเภอระอุ่น จังหวัดระนอง
โดยการมอบนโยบายดังกล่าวว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศผู้ว่าราชการจังหวัดระนองได้ออกตรวจเยี่ยม
ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอกะเปอร์ กร 90,045 คน
มอบนโยบายการปฏิบัติราชการในพื้นที่อำเภอต่างๆระหว่างวันที่
40,000 6 หมู่บ้าน
3 ถึงวันที่ 4 ธันวาคมโดยในวันที่ 3 ธันวาคมเวลา 11 นาฬิกาได้ไปที่หอประชุมอำเภอเมืองระนองวันที่
4 หมู่บ้านตำบลปากน้ำ 6 หมู่บ้าน ตำบลหาดส้มแป้น
4 ธันวาคมเวลา 9:30 น.ไปที่หอประชุมโรงเรียนละอุ่นวิทยาคารและเวลา
ที่สำคัญ
11 นาฬิกาของวันเดียวกันไปที่หอประชุมอำเภอกระบุรี
ประกอบด้วยพระราชวัง รัตนรังสรรค์จำลอง
ว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศผู้
สวนรักษาวาดี
ธนาราย
ว่าราชการจังหวัดระนองกล่าวว่าการออกตรวจเยี่ยมมอบนโยบายการปฏิบัติราชการในอำเภอต่างๆในครั้งนี้เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการภาครัฐให้สอดคล้องกับทิศทางการนำพาประเทศไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนรวมทั้งการสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องโดยยึดบูรณาการเป็นหลักพร้อมทั้งการปรับปรุงระบบความสัมพันธ์ระหว่างภูมิภาคและท้องถิ่นอย่างเหมาะสม
ท่านก็เพิ่งเดินทางมารับตำแหน่งใหม่ ปัญหาต่างๆกันด้วย แต่ปรากฏว่า บางท่านขณะนี้ก็ยังติด พี่น้องในตลาดเทศบาล ไป มาก นะครับ แต่เพียงแต่ว่า เพิ่งจะได้เดินทางเหรอไม่กันโอ้โหดูอำเภอ
นอกจากนี้การทำงานจะต้องมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนโดยมีการประชุมพูดคุยและปรึกษาหารือกันในทุกๆเรื่องซึ่งเป็นลักษณะสำคัญของการทำงานแบบบูรณาการ
อย่างอำเภอหัวหินอย่างเงี้ย อะไรเห็นไหมโอ้ เดี๋ยวนี้มันมีเยอะมากเลยนะคืออำเภอเนี่ย หารือกันเรื่องที่ยัง